นะนอกเหนือจากเราเซอ องุ่นไปฝากมันเลวพี่น้องนะนุ่มไปฝากมันเลวเนาะ ดุอาเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ประเด็นคำถามตรงจุดเทวา โดเมตกานั้นพี่น้อง กานี้เป็นโดเมตชายคีโตผู้ชาย เพราะดุอาที่นบีสอนเนี่ยนบีจะใช้โดเมตกา แต่เวลาเราไปเยี่ยมเนี่ยเป็นผู้ป่วยคนหญิง ไอ้นี้เราจะต้องเปลี่ยนจากกานั้นให้เป็นกี้หรือไม่
สนับสนุนโดยผงชาลาซิดใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองบังกายสมายคา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم อัมมาบะดู ดาการฮัมดุลิลละห์พี่น้องนะสักประเด็นปัญหาหนึ่งแล้วเนาะก่อนที่เรา จะอ่านกีตาบวันนี้เนี่ย ดอประเด็นปัญหาวันนี้นี่เกี่ยวกับว่า ดุอาขณะที่เราไปเยี่ยม คนเจ็บกายได้ป่วยเนี่ย ดุอาที่เราใช้อ่านขณะที่เราไปเยี่ยม นะคนเจ็บกายได้ป่วยเนี่ย นะนอกเหนือจากเราเซอ องุ่นไปฝากมันเลวพี่น้องนะนุ่มไปฝากมันเลวเนาะ ดุอาเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ประเด็นคำถามตรงจุดเทวา โดเมตกานั้นพี่น้อง กานี้เป็นโดเมตชายคีโตผู้ชาย เพราะดุอาที่นบีสอนเนี่ยนบีจะใช้โดเมตกา แต่เวลาเราไปเยี่ยมเนี่ยเป็นผู้ป่วยคนหญิง ไอ้นี้เราจะต้องเปลี่ยนจากกานั้นให้เป็นกี้หรือไม่ เนาะ ถ้าเหมือนมายังมายันนั้นอัลลอฮุมมาฟิรลาฮูนะถ้าพอผู้หญิงพี่น้องอัลลอฮุมมาฟิรลาฮามาเยอะ ถ้าตั้งสองอัลลอฮุมมาฟิรลาฮูมา ก็ตั้งกันไล่คนก็อัลลอฮุมมาฟิรลาฮุมวารฮัมุมปะนี้แหละ เพราะนั้น ดูอาที่นบีสอนมานี่แกจะใช้โดเมตกาอยู่คีตอบกับผู้ชาย เลยถามว่า ถ้าผู้ป่วยเป็นผู้หญิงเนี่ย นะเราจะเปลี่ยนจากกานั้นเป็นกี้หรือไม่ นะอยู่ตรงนั้นแหละพี่น้องไม่ใช่ว่าอะไรเนาะ พรันคำตอบของประเด็นนี้ก่อนอื่นพี่น้องดูอาที่เราใช้อ่านขณะไปเยี่ยมเยียนผู้ป่วยเนี่ยนะมีมากมายหลายๆบท ที่หะดีษรายงานมาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่หนึ่งจากนั้นก็คือดูอาบทนี้ นะซึ่งเป็นดูอาบทสำคัญที่เราทั้งหลายก็เคยจำแล้วพี่น้องบางคนก็ได้ยินมาแล้วนะและก็ยึดถืออามานอยู่ก็คือ อัสอาลุลลอฮันอาซีม อัสอาลุลลอฮันอาซีม ข้าพเจ้าร้องขอวิงวอนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงอาซีม นะผู้ทรงยิ่งใหญ่เนี่ย ร็อบบัลอารชินกะรีมหรือว่าร็อบบัลอารชินอาซีมก็ได้ นะซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้าผู้ซึ่งปกครองอารัช นะที่ยิ่งใหญ่ ข้าพเจ้าร้องขอต่ออัลลอฮ์นี้อัยยูอาฟียากะ วายัชฟียากะ เนาะ อัยยูอาฟียากะ ขอว่าให้พระองค์อัลลอฮ์ ทำให้ฐานนี้อาฟียัต ให้ได้รับความปลอดภัย วายัชฟียากะและทำให้ฐานนี้หายจากโรคภัยไข้เจ็บดังกล่าว นะนี่ อีทราบว่าไม่เหมือนโนที่เราจำมาเนาะบางคนว่าก็ได้บางคนจำแบบสั้นพี่น้องอัสซาลุลลอฮัลอาซีมร็อบบัลอารชิลกะรีมอัยยัชฟียากะตามนั้นแล้วว่าเนาะเท่านั้นก็ได้ นะ ก็ใส่ให้ยาวเท่านี้แหละพี่น้องคดีไปเลยเลยเนาะดูอานี่คือยิงยาวมันยิงดียิงมากมันก็ยิงดี เนาะ นะอัยยูอาฟียากะวายัชฟียากะ ถึงพระอาจารย์เวลานาบีสอนซอฮาบะห์นบีบอกนี่พี่น้องก็คือนบีชายโดเมดกาเลย นะเพราะผู้ป่วยนั้นผู้ชาย คนเดียว ดังนั้นในประเด็นคำถามเลยกะ มีข้อสงสัยว่าแล้วถ้าผู้ป่วยพี่น้องเป็นผู้หญิงล่ะ อัสอาลุลลอฮัลอาซีมร็อบบันอารชินอาซีมอัยยูอาฟียากีวายัชฟียากีหรือไม่ให้เปลี่ยนหรือไม่จากกาเป็น กี ตรงนั้นเลยเนาะ เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่รู้พี่น้องเนาะแต่คนอื่นนี่ดูอาบทดังกล่าวนี่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องได้บอกว่า ดุอาบทดังกล่าวนบีบอกว่าเคยก็ตามที่อ่านดุอานี้7 ครั้ง 7 ครั้งพี่น้องนะ ถ้าว่าเป็นกำหนดระบุจำนวนเนี่ยถ้ามีหะดีษนบีระบุจำนวนนี้ จะได้ฟาดิลัตนั้นๆที่ท่านนบีบอกคือเราอย่าให้ ต่ำจาก จำนวนดังกล่าว แต่หะดีษนบีบอกถ้าเคยอ่าน7 ครั้งเราต้องให้ได้7นะแต่ถ้าน้อยจากบิลังงันจำนวนดังกล่าวเราจะไม่ได้รับฟาดิลัตนั้นๆที่นบีบอก เลยบุญได้ไหมพี่น้องผลบุญได้อยู่แล้ว เคยอ่านดุอานี้สักเท่านั้นครั้ง40 ครั้งจะได้ไอ้นั้นพนันพนันพนันเนาะ แล้วถ้าเราอ่านไม่ถึงล่ะไม่ถึงเราก็ได้ผากผลบุญนั่นแหละเนาะแต่ว่าที่ให้ได้ปฏิบัติดังกล่าวนี้ก็ไม่ได้เพราะเราไม่ได้ทำให้ครบตามจำนวนที่ถูกระบุในหะดีษนบีว่าใครก็ตามอ่านดุอานี้7 ครั้งให้แก่ผู้ป่วย คนเป็นโรคต่างๆเนี่ย ซึ่งผู้ป่วยนี่ไม่ถึงอายันไม่ถึงวาระเวลาแห่งความตายพี่น้องนะเลี้ยงง่ายๆว่าเป็นโรคนี้ไม่ถึงอายันเลยเนาะ ถ้าไม่ถึงอายันนี้แน่นอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้บุคคลดังกล่าวหายจากโรคภัยไข้เจ็บดังกล่าว เนี่ย เวลาเราไปเยี่ยมนั่นเนาะนะใครเราอ่านดุอานี้แหละนะสัก7 ครั้ง นะสัก7 ครั้ง ห้าเร็วโดเมตกากับกี้นี่ล่ะพี่น้อง ชีวาปลือ เราจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน เพราะนั้นในการจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนี่อุลามะมีความเห็นขัดแย้งแตกต่างกันคีลับกันสองกลุ่มด้วยกันพี่น้อง เนาะ คีลับกันสองกลุ่มด้วยกัน นะกลุ่มที่หนึ่งนี้ นะบอกว่า เปลี่ยนเลย ในกลุ่มที่หนึ่ง ให้เปลี่ยนคือถ้าหากว่าเป็นผู้หญิงเรากระจายกี้ดอถ้าเป็นผู้ชายนะเรากระจายกาดอถ้าหลายคนก็ ไอยูอาฟียะฮุมวายัชฟียะฮุมเปลี่ยนไปตามสภาพเหตุการณ์ของผู้ป่วยว่าหนึ่งคน สองคน นะหลายคน นอผู้ชายนะผู้หญิงทางเพศหรือหลายคนกะหุ่นหน้าเลยเนาะไอยูอาฟียะฮุนนา นะวายัชฟียะฮุนนาได้ปะนี้ แล้วแต่ตรงนั้น กุนนะ คีตอบ นะกากีกูมากุมกุนนะใช่โดเมตกีตอบกุนนะ แต่ผู้หญิงหลายคนพวกเธอทั้งหลาย นะกุมนะพวกท่านทั้งหลายเนาะนะถ้าผู้ชายคนเดียวกานะถ้าผู้หญิงคนเดียวกี เนาะเอ๊ะที่มัวมาพี่น้อง <laughs> ถ้าผู้ชายคนเดียวกานะผู้ชายสองคนกูมา ผู้ชายหลายคนก็กุ้มเลยนะ เนาะถ้าผู้หญิงคนเดียวกี้นะผู้หญิงสองคนกูมานะผู้หญิงหลายคนกุ้นนะตั้งชายตั้งหญิงปนกันละพี่น้องนะ <laughs> ก็เอาผู้ชายเลยนะ เอาผู้ชายเลย เอาดอเมนผู้ชาย นี่ถ้าหากว่ายึดถือตามนะกลุ่มหนึ่งของอุลามะที่ยึดถือก็คือเปลี่ยน แต่ส่วนใหญ่แล้วกลุ่มที่สองพี่น้องยึดถือว่าไม่ต้องเปลี่ยนเลย เนาะ ที่ไม่ต้องเปลี่ยนนี่พี่น้องก็คือ เขาเรียกว่าอิตติบาอันลิลลัฟซินวาริด นะเหตุผล กลุ่มอุลามะที่สองยึดถือว่าที่ไม่ต้องเปลี่ยนนี่ต้องการอิตติบาตามกับอะไรลิลลัฟซินวาริดี อิตติบากล่าวตามกับสำนวนที่นบีบอกนบีสอน เนาะนบีสอนมาพันนันบอกมาพันนันนี่คือต้องการอิตติบาเอาตามสำนวนที่นบีบอกเลย นี่ไอ้นี่แหละเอาลาวะดีเลิศวะ ก็แสดงว่านี้มันง่ายพี่น้องเนาะไม่ต้องเปลี่ยนเลย เนาะอัสอารุลลอฮันอาซีม ร็อบบันอาชินกะรีมไอยูอาฟิยากะวะยัชฟิยากะ นะคนเดียวก็ไอยูอาฟิยากะเลยพี่น้องนะสองคนก็ไอยูอาฟิยากะ เนาะ ผู้ชายก็ไอยูอาฟิยากะนะผู้หญิงก็ไอยูอาฟิยากะวะยัชฟิยากะเราไม่เปลี่ยนเลยนะแบบไม่เปลี่ยนนี่แหละเอาลาดีเลิศกว่า นะเนาะพอเข้าใจเลยเนาะ ก็ไม่เปลี่ยนก็มันง่ายเลยพี่น้อง <laughs> ไม่ปักติกาขี้กูมากุ้มอยู่นะทองโดเมตอยู่แล้วนะเอาพันนี้แหละนะถูกผู้ป่วย ซึ่งถูกระบุกล่าวในหนังสืออิรชาดุลอิบานอิลาซาบีลิรรอชาน นะของ เชค ไซนุดดีนอันมาลิบารีนาที29พี่น้องบอกว่า วะซอฮาไอดอนอันนามังโกลา เกบอกว่าซอฮาซอตรงนี้ซอเฮเช่นเดียวกันหะดีษที่ท่านนบีบอกว่า แท้จริงเลยใครก็ตามที่กล่าวอัสอาลุลลอฮัลอาซีมร็อบบัลอารุชินอาซีมอัยยูอาฟิยากาวะยัชฟิยากานี้ซับบะอามัรรอตินอินดามารีเดน7 ครั้งซับบะอามัรรอตินอินดามารีเดนว่าเคกับคนป่วยนั่นเลยพี่น้อง นะ เอ๊ะเหลือปกติหมอมันกันไม่เลยเนาะ <laughs> ว่าเคอินดามารีดได้ตั้งเพนพี่น้องแต่ถ้าได้เป่าหัวมังนั้น ไอ้นั้นกำลังใจของผู้ป่วยพี่น้องยิ่งดีเข้าไปเลยเนาะ ซาซาว่าไม่รอดยังเร่งพังพลเลย นะก็ยิ่งดีแต่ถึงไม่เป่าตรงไหนๆก็ไม่ฟังว่าเพียงที่เราไปอ่านอินดามารีเด่นไกลไกลเคคนป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นเราขอดูอายนี้ มาริดนี่ลำยะดุรฮูอาญาลูฮูคนป่วยที่อายันยังไม่ถึงมาที่ เนาะแต่ถึงเวลามันเลียเนาะตามใจดูอาเลยเลยเนาะน่ะมันกับเราเลย แต่นี่เล้งว่านบีบอกว่าผู้ป่วยลำยะดุรฮูอายาลูฮูที่ไม่ถึงอายันที่นี้ อาฟาฮุลลอฮุมิมมารอดีฮีนบีว่าแน่นอน คนป่วยดังกล่าวอัลลอฮฺตะอาลาจะให้หายจากโรคดังกล่าว นี่ อันนี้บางทีก็ลืมกันเลยพี่น้องนะไปเยี่ยมคนไข้ก็เราไปเยี่ยมกันอยู่แล้วไม่เจอ อ๋อไม่บาปใส่เลยเนาะพี่น้องบ้านเรานี่ตรงไหนไหนรู้ว่าเคยเจ็บไข้ได้ป่วยนะอยู่บ้านโรงพยาบาลเราก็ไปกัน แต่ว่าเราเติมตรงนี้ก็สักอีดนะนี่ ถ้าไม่เคยนำเนี่ยมันขึ้นกันละพี่น้อง <laughs> ไปกันสองคนนะอี เล่สายเล่กว่าก็ไม่เคยว่าเราในดูอาก็เลยทีเนาะแต่ได้ลืมกันก็ฮะ มันก็ไม่ซ่านั่นเอง อ๋อแต่ถ้าไม่เคยถึงที่ว่านั่นเลยเนาะนะมันก็เศร้าว่า นะมันทำเม่งบนว่าคงไม่กระไดไม่อ้นได้อ่าน อ๋อกะเรา อ่านให้กับคนป่วยตรงนี้ เสร็จแล้วมุสลิมบอกว่าวายัมบากี ฟัตฮุลกาฟี เกว่าสมควรยังยิงให้ฟัตฮะตัวกัฟ ไอยูอาฟียากาวายัชฟียากาตรงนั้น ให้อ่านฟัตฮะให้อ่านปัตโต ฟิลมุอันนาซี ในกรณีมุอันนัสผู้ป่วยเป็นผู้หญิงนี่พี่น้อง กาเคบอกว่าให้ใส่ฟัตฮะอันวากานั่นแหละ นะมูรีดันอัชชักโซ โดยจุดประสงค์วากาตรงนั้นก็คือ คำว่าทานตรงนั้นคือทาอิโรโยนั่นเนาะก็คืออัชชักโซ คือชักโซชักซุนนี่ซาซอรังนี่คือหญิงก็ได้ชายก็ได้ นะก้าไปกี่ตอบตรงนั้นเลย ก้านั้นไม่ได้ไปขี้ตอบที่ผู้หญิงนอนอยู่โดยตรงไปขี้ตอบที่ชักซนคนคนหนึ่งถึงคนคนหนึ่งคือใครผู้หญิงกะข่าวผู้ชายกะข่าวนะขี้ตอบตรงนั้น อิตติบาอันลิลลัฟซินวาริดีนะนี่แหละเนื่องจากต้องการที่จะอิตติบะ นะกล่าวไปตามสำนวนที่นบีสอนเอาไว้เนาะ ก็ไม่อยากอะไรเนาะก็สรุปว่าเราจำไว้แล้วบทหนึ่งอันเลยเนาะอัสอัลุลลอฮันอาซีมร็อบบัลอารชินกะรีมไอยูอาฟิยากะวะยัชฟิยากะนะชายกะโรกะกาเนาะยิ่งโรกะกากี่คนกะโรชายบทนี้และตลอดนะก็ได้นะอิตติบะอัลลิลลัฟซินวาริด เนาะวัลลอฮุอะลัม
ผงชากาแฟผสมสำเร็จตราลาซิดใครชงก็อร่อย ได้รับมาตรฐานฮาลาลโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 0852496760 ชาลาซิดชาดีสายใต้ก้าวไกลระดับอินเตอร์โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 0862891906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีธมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตรา 81 เท่านั้น ร้านอบังน้อยจำหน่ายเนื้อแปรรูปอินทผลัมผลไม้แปรรูปนำเข้าจากต่างประเทศ สนใจติดต่อ 0928652520 คุณวาสนาบุรุษราช ร้านอิมรอนคาเซลรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด ร้านอยู่ตรงถนนนิพัทธ์สงเคราะห์ 5 สาขาที่ 2 ร้านอยู่ตรงถนนสัจกุล อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการคุณสุกัญญาหรือน้องดิว โทรศัพท์ 0819570594 ร้านอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองต้องบางกายสมายคา ร้านอยู่เยื้องตลาดนัดเกาะหมีสายนอกถนนลพบุรีราเมศอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการ 0804844114 หรือ 0950715353 บางกายสมายคา